สน.เตาปูน รวบป้ามหาภัยมือฉกทอง ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง สารภาพเรียนรู้วิชาจากในคุก เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2564 ร้อยตำรวจตรีจำลองสาสูงเนิน สวสืบสวนสอบสวน สน.เตาปูน รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.เตาปูน ออกกำลังตรวจพื้นที่ภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาประชาชื่น สังเกตเห็นสำเภาเข็มทองคำอายุ 60 ปี อยู่บ้านเลขที่ 64 หมู่ที่ 2 ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทราบชื่อในภายหลัง เดินทางไปหลายรอบ ลักษณะเหมือนเข้าไปก่อเหตุ หน้าร้านทองแห่งหนึ่ง ประกอบกับจดจำได้ว่ามีวิดีโอคลิปเสนอข่าวป้ามหาภัย อายุราว 60 ปี ออกลาดตระเวนลักทรัพย์ทองคำรูปพรรณตามร้านทองทั่วไป โดยการออกอุบายขอดูแหวนจากเจ้าของร้าน อาศัยเจ้าของร้านทองเผลอ อาศัยความไวของตนเอง เอาทองสวมง่ามนิ้ว พอดีจังหวะก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง และทำท่าทีเหมือนจะไปกดตู้ ATM เพื่อจะนำเงินมาซื้อทอง จากนั้นก็ได้หลบหนีไปเลย ผู้ก่อเหตุเข้ามาหลายครั้งแล้วในท้องที่ ทางด้านพันตำรวจโทสุรเดช ฉัตรไทย รองผู้กำกับสน.เตาปูน ได้เชิญตัวมาสืบสวนสอบสวน ก่อนจะนำนางสำเภา ที่ได้รับสารภาพ เตรียมมาที่ก่อเหตุอีกครั้ง โดยนางสำเภามีพื้นที่เป็นคนวังน้อย จังหวัดอยุธยา ลูกๆและครอบครัวไปหมดแล้ว เหลืออยู่ตัวคนเดียว มาเช่าบ้านอยู่ในพื้นที่สน.เตาปูน เคยก่อเหตุร้านทองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และล่าสุดไปก่อเหตุที่จังหวัดชลบุรี เรียนรู้วิธีลักทรัพย์มาจากในคุก จังหวัดนนทบุรี เมื่อได้ทองมาก็นำไปขาย เป็นค่าเช่าห้องหากินไปวันๆ พอเงินหมดก็ก่อเหตุซ้ำอีก ก่อนโดนชุดสืบเตาปูนจับได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานไปยังสน.วังน้อย เจ้าของท้องที่นำมาออกหมายจับและดำเนินคดีต่อไปในข้อหาลักทรัพย์